สี่บวกแปดบวกเก้าบวกหกบวกสี่บวกหนึ่งบวกแปดบวกหกบวกเก้าบวกสี่บวกสาม
เท่ากับ
หนึ่งร้อยยี่สิบครับ
เฮ้ย
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน
ไม่ทัน
ต่อครับ
ผมกดไม่ทันครับ
เฮ้ย
มามามา
มาอีกนิดมาอีกนิด
มาอีกหน่อยลูกมาอีก
มาอีกนิดนึงมาถึงเส้น
เดินหน้ามาลูกเดินหน้ามาลูก
มาตรงเส้นเลยลูกมาตรงเส้นที่พื้นนั่น
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปฤษฎีนาม่วงชื่อเล่นชื่อปริ้นอายุห้าขวบสามเดือนเรียนอยู่โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ เรียนอยู่ชั้นอนุบาลสองครับ
ครับเก่งมากครับ
เก่งมาก
น้องปริ้นซ์มากับใครลูกวันนี้
วันนี้
ถึงกับถอนหายใจ
มากับพ่อกับแม่ครับ
อ๋อ
อุ้ยใส่เสื้อฟุตบอลมา ชอบฟุตบอลเหรอครับ
ไม่ได้ชอบฟุตบอลหรอกครับ
ไม่ได้ชอบฟุตบอลหรอกครับ
โอ้รีบกลับไม่เป็นไรลูกก็นึก
ใส่ใส่
ทำอะไรเกี่ยวกับบอล
ไปถึง เมื่อวานไปซ้อม ครับ
ซ้อมหน่อยนะลูก
ซ้อมคณิตคิดเร็วครับ
เฮ้ย
โอ้ย
มาแล้วมาแล้วครู
แน่ๆดู
วันนี้เราต้องทดสอบสมองกันอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห นี่แสดงว่า เราเก่งคณิตคิดเร็วใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โห
หนึ่งบวกหนึ่ง
สองครับ
โอ้โห มาอีกแล้ว
ฉาชาน
ห้าร้อยบวกห้าร้อย
หนึ่งพันครับ
เฮ้ย ได้หมดเลยอ่ะ
เจ็ดร้อยหกสิบสามบวกแปดร้อยสี่สิบแปด
เจ็ดหกสามแปดสี่แปด
หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ดครับ
ถูกเปล่า
ถูกป่ะ
ถูกต้อง
อุ้ยเก่ง
ดีใจเว้ยดีใจเว้ย
หนูเริ่มชอบเลขวิชาเลขเนี่ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่ลูก
อายุสองขวบสามขวบครับ
โอ้โห ใครสอนเราตอนนั้นน่ะ
ดูการ์ตูนครับ
เหรอคะ
การ์ตูนอะไรอ่ะ
การ์ตูนเรื่องอะไรลูกมาบอกมาเผื่อพี่ป๋องจะให้ลูกดูบ้าง
ใช่ใช่ใช่เรื่องอะไรลูก
เรื่องอะไรลูก
ไม่ได้ครับ
จะไม่ได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เคยไปแข่งบ้างไหมลูก
ครับ
อ๋อไปแข่งที่ไหนจำได้ไหม
สลันปาครับ
สะพานปลา
สลานปาร์ค
ได้ยินว่าสะพานปลาจะไปทำประมงที่ไหน ชอบเด็กชอบเว้ยเด็กไม่ใช่สะพานปลา
เออแล้วแข่งแล้วได้ได้ที่เท่าไหร่จำได้ไหม
ได้ที่หนึ่งครับ
โอ้ มีคนแข่งกี่คนครับปริ้น
หนูก็นับไม่ได้ครับ
โอ้ยต้องมีคนแข่งเยอะ
เออเอาว่าหลายคน
สองคน แข่งกัน
ไม่ใช่เลย
สาม
โห
สามคน
น่าจะประมาณหนึ่งร้อยสองร้อยคนนี่แหละ
เออ
โอ้โห
ร้อยสองร้อยคนพี่หอย
ไม่ธรรมดา
โอ
หนึ่งร้อยสองร้อ้ยคน
เหรอ นี่ได้ได้มากี่รางวัลแล้วเนี่ยปริ้น
ตอนนี้ได้เจ็ดรางวัลแล้วครับ
ว้าวโอ้โหไม่ธรรมดาจริง
เจ็ดรางวัลเลยเหรอ
อืม
แล้วจะมีรางวัลที่แปดไหมครับ
ถ้าสอบอีกรางวัลที่แปดก็จะมาครับ
นี
นี่
่
งั้นงั้นเดี๋ยววันนี้มาเอารางวัลที่แปดในรายการนี้ก่อนโอเคไหม
ค่ะ
เออแล้วความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
มาโบรัน
Marble Run
ก็คือก็คือเป็นลูกแก้วต่างประเทศครับ
อ๋อมาเบิล
อ๋อ พร้อมที่จะแสดงความสามารถหรือยังลูกพร้อมไหม
ครับครับครับ
ได้ครับครับ
อ่า
เออโอเคเขามั่นใจ
ด้วยอ่ะมา
พวกเราก็เตรียมตัว
แล้วครับครับครับแล้วอ่ะ
รับสมองของพวกเรานะ
เฮ้ย เอาละ
เออมา
พร้อมแล้วเชิญครับ
แกคงตื่นเต้นอ่ะ
ปริ้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเก่งจริงๆลูกโอ้โหห้าขวบสามเดือน่
ใช
เคล็ดลับนะครับที่ค้นพบว่าน้องชอบการคิดเลขเนี่ย ก็คือผู้ปกครองครับต้องคอยสอดส่องลูกคือคุณแม่สังเกตว่าน้องดูการ์ตูนนะครับเป็นการ์ตูนที่เหมือนกับว่ามีกบกระโดดหายไปทีละตัวแล้วเขาก็ชอบนับว่าหายไปหนึ่งตัวสองตัวจนจับสังเกตได้ว่าลูกชอบเลขก็เลยส่งเสริมด้านนี้ครับนี่คือเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ที่อยู่รอบๆตัวเด็กต้องคอยดูคอยสอดส่องจะได้พัฒนาทักษะเด็กได้คือเป็นลูก
อ๋อ โอ้สำคัญมาก
พร้อมเข้าสู่ภารกิจไหมลูก
ครับ
ท่านผู้การครับเดี๋ยวผมให้ท่านคิดโจทย์
อ่า
อุ้ย
คำว่าชุดคือหนึ่งบวกสองบวกสามนี่คือสามชุดนะฮะ
อ่า
ครับ
ทีมงานพี่ซุปว่าต้องมีเครื่องคิดเลขเชิญครับ
ดีมาก
มีเครื่องคิดเลขจะดีกว่า
หลักหน่วยใช่ไหมคะ
คุณรู้พื้นฐานพวกเรา
หลักหน่วยครับครู
ถ้าไม่ให้ผมก็จะขอละครับ
<laughs>
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
กรรมการลองคิดโจทย์แล้วช่วย หาคำตอบด้วยนะครับขอ คนละยี่สิบชุดเลยครับ
เฮ้ยพี่ซุป
ยี่สิบเลยเหรอ
ยี่สิบชุดเลยครับ
จะเกินไป
ขอยี่สิบชุดดูครับยี่สิบชุดครับ
เอามา
ยี่สิบเลยเหรอ
ยี่สิบเลยครับ
อุ้ยโหดอ่ะ
เป็นอย่างนี้ลูกประจำที่ครับ
ครับ
เฮ้ยผมว่าผมบวกผิด
ยี่สิบชุด
พี่หอยยังบวกผิดอยู่
บวกผิดผมว่าบวกผิด
ยี่สิบชุดเริ่มจากพี่ป๋องนะครับพร้อมนะลูก
ค่ะ
พี่ป๋องครับบวกแรกยี่สิบชุดครับเด็กห้าขวบนะครับ
ยี่สิบชุดเลยนะโอเค
พร้อม
พร้อมครับ
มาครับ
สามบวกสี่ บวกสอง บวกหก บวกห้า บวกแปด บวกเก้าบวกหนึ่งบวกสามบวกสี่บวกเจ็ดบวกหก บวกแปดบวกหนึ่งบวกสองบวกห้าบวกสี่บวกเจ็ดบวกสามบวกสี่ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ
เก้าสิบสองครับ
เฮ้ย
คุณซุป
ถูกต้องครับ
เก้าสิบสอง ลุงขนลุกไปหมดเลย
ที่เร็วมาก
เร็วจริงๆ
เร็วมาก
เอาละพร้อมไหมลูก
ครูนะครับ
ครับ
พร้อมนะลูกมาครับ
ห้าบวกหนึ่งบวกเก้าบวกแปดบวกเจ็ดบวกหกบวกสี่บวกสามบวกเก้าบวกสามบวกสองบวกหกบวกห้าบวกเก้าบวกหนึ่งบวกเจ็ดบวกสี่บวกสามบวกหกบวกแปดเท่ากับ
หนึ่งร้อยหกครับ
บระ ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับ
ครับ
เจ้า
เป็นลูกโจทย์ต่อไปยากเลยเพราะว่าห้ามกระโดดเวลาคิดต้องยืนนิ่งห้ามกระโดดได้ไหมลูก
เออทำได้ไหมอ่ะ
ห้ามกระโดดนะต้องยืนนิ่งยืนนิ่งขาต้องอยู่กับที่ได้ไหมลูก
ค่ะ
พี่หอยครับ
อุ้ยตอบแบบไม่ต้องคิดเลยอ่ะ
ผมเช็คห้ารอบแล้ว
ตรงกันไหม
น่าจะไม่พลาด น่าจะไม่พลาดแต่ผมบวกลองบวกด้วยตาเนี่ยมันไม่น่าใช่คำตอบอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะช่วยเช็คให้ด้วย อ่ะมาเดี๋ยวลองด้วยลอง
อ่ะลองดู
ครู
ดูลองดู
นะ
ครูช่วยครูกับพี่ป๋องช่วยทวนหน่อยนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับ
เป็นพร้อมนะลูก
ครับ
ต้องขาอยู่นิ่งนะห้ามกระโดดมาครับ
สี่บวกแปดบวกเก้าบวกหกบวกสี่บวกหนึ่งบวกแปดบวกหกบวกเก้าบวกสี่บวกสามบวกเก้าบวกสี่บวกแปดบวกเจ็ดบวกหกบวกเก้าบวกเจ็ดบวกห้าบวกสาม
เท่ากับ
หนึ่งร้อยยี่สิบครับ
เฮ้ย
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องเฮ้ย นี่มันเขี้ยว
ดูเขาดีใจดูเขาดีใจโอ้โห
เฮ้ย คุณซุป
ครับ
ผมบอกเร็วมากนะเอาตรงๆนะ
ใช่
นี่มีคนกดไม่ทัน
ผมกดไม่ทันเชื่อไหม
เครื่องคิดเลขกดไม่ทัน
ผมกดกันเลยไม่ทัน
พี่หอยบอกเร็วมาก
ร้อยยี่สิบ
ใช่
โอ้โห
โอ้ยอันอันนี้อันนี้มาแปลกเลย
ปิน
ที่มาถึงจุดนี้นะครับตั้งแต่เริ่มต้นถึงจุดนี้
ผมกดไม่ทันเมื่อกี้เนี้ย
เรียนให้ทราบว่านี่คือการอุ่นเครื่อง
โอ้โห
เฮ้ย
นี่โจทย์อุ่นเครื่องเลยเพื่อให้เข้าใจว่าเด็กคนนี้คิดเลขเร็วประมาณ
หา
เร็วมาก
นี้ โจทย์ต่อไปจะเป็นโจทย์ที่ยากขึ้นครับโจทย์นี้ปริ้นลูกหนูมายืนตรงนี้ครับ เดี๋ยวปริ้นคอยดูจอหน้าที่ของเราคือเป็นคุณครูคอยเฉลยว่าถูกหรือไม่ถูกนะลูกนะ ท่านกรรมการครับ ผมจะมีโจทย์อยู่สองข้อ
ครับ
ทั้งสามท่านแข่งกันครับ ใครตอบเร็วกว่าและถูกต้อง เข้ารอบ จะมีอยู่หนึ่งท่าน ที่ไม่เข้ารอบก็จะมีเกมให้ร่วมสนุกกัน
โอ้
สามท่านแข่งกันนะครับ
ครับ
ใช้ใช้ใช้เครื่องคิดเลขไหมคะ
เครื่องคิดเลขเอ่ออย่าเพิ่งใช้ดีไหมครับวางเครื่องคิดเลขก่อน วางเครื่องคิดเลขก่อน
คุณครูผมบอกเลยนะ ผมได้กินลูกโป่ง
พร้อมนะครับ
คุณจะสู้สุดชีวิตเพื่อหนีลูกโป่ง
ท่านกรรมการครับเขาจะเริ่มจากตัวเลขนะครับสาม สอง หนึ่ง โก ไอตัวเลขสาม สองนี่อย่าบวกนะครับ เดี๋ยวเราจะให้บวกตัวเลขเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ปริ้นลูกคอยเฉลยนะ
ครับ
ตัวเลขจะมาหลังคำว่า G O Go นะลูก
ครับ
โจทย์ มาครับ เตรียมตัวนะครับ เท่าไหร่ครับ
ห้า
แปด
ครูเงาะ
แปด
พี่หอย
ศูนย์
แปดไหมลูก
แปดครับ
เฮ้ย
ลองดูเฉลยครับ
เย
แปดครับ
โอ้ยครูเงาะเก่งอ่ะ
้ โอ้ยทันเนาะ
ครูเงาะเข้ารอบหนึ่งท่านครับครูเงาะเข้ารอบหนึ่งท่าน
ตึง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 
พี่หอยพี่ป๋องครับ
ผิดไปแปดเทม
แปดถูกต้องใช่ไหมลูกแปดถูกต้องครับพี่
ครับ
ไปสูตรได้ไงวะ
หอย มาโจทย์ข้อตัดสินนะครับ
เก่งไปหมดแล้วเนี่ย
โจทย์มาครับ เตรียมตัวนะครับ เท่าไหร่ครับ
ฉันได้แล้ว
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบสาม
พี่ครับ
เขาถูกเหรอ
ผมคิดว่าเขาถูกครับ
ผมไม่
ผมผมไม่มั่นใจครับเพราะว่า
ผมบอกเลย
ต้องฟังต้องฟังอาจารย์
ผมเดา
อัจฉริยะ
ต้องฟังอาจารย์
มันเกิดจากวิกฤตการณ์เท่านั้นแหละ
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
เป็นลูก
มันเร็วอ่ะ
ยี่สิบห้าใช่ไหมลูก
ครับ
คำตอบคือ
ยี่สิบห้าครับ
โอ้ย
ยี่สิบห้าใช่ไหมครับ
พี่หอยเก่งอ่ะ
พี่หอยถูกต้องครับ
เก่งอ่ะพี่หอยอ่ะ
ผมขอรับโล่เลยนะถ่ายรูปด้วย รับโล่ฮะ
โอ้โห
พี่ครับเราจำไว้ก่อนว่าพี่ป๋องคือตัวแทนในเกมนะครับ
ครับ
เชิญ
ครับ
ซึ่งเกมเนี่ยยังไม่เล่นตอนนี้
ครับ เอ้าเห
อ่า
พักไว้ก่อน
รอ
อ๋อพักไว้ก่อนนะ
ครับ
ขอท้าเขาหน่อย
อ่ะ
กรรมการเจอตัวเลขไม่กี่ชุดแต่ผมขอท้าเขาแบบนี้ครับ
ค่ะ
ตัวเลขทั้งหมดสามสิบชุด
มีบวกมีลบเหรอคะ
เฮ้ย
บวกลบครับ
โว
เป็นลูกประจำที่ลูก
้
เฮ้ย
มีหมดทั้งหมูทั้งลบเลยนะ
โอ้ห้าตัวเรายังเครียดเลยเนี่ย
รายการขอท้าปริ้นนะลูกโจทย์ของปริ้นซ์จะมีตัวเลขสามสิบชุดนะลูกมีทั้งบวกและลบ
จริง
ครับ
พี่ป๋องครับถ้าข้อนี้
ครับ
พี่สามารถตอบได้เร็วกว่าน้องพี่จะมีสิทธิ์ในการไม่เล่นเกมสุดท้ายได้ นี่คือสิทธิพิเศษของพี่ครับ
สามสิบชุด
ครับพี่
คุณคิดว่าผมทำได้ไหม
พี่มีเครื่องคิดเลขในมือนี่
อ้าวเฮ้ยได้จริงเหรอ
พี่ใช้ได้ดิ พี่ใช้ได้
ได้ได้ได้
พร้อมนะครับ
เออ
โอเค
ครับ
เตรียมตัวนะลูก
จะกดทันหรือเปล่า
พร้อม ตอนนี้พี่ป๋องก็แข่งกับเราด้วยนะลูกเขาจะแข่งเครื่องคิดเลขนะพร้อมนะครับ เตรียมตัว โจทย์มาครับ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน
โอ้ไม่ทัน ไม่ทันเลย ไม่ทันแล้ว ไม่ทัน
หนูตอบยี่สิบห้าครับ
พี่ป๋องครับ
ผมกดไม่ทันครับ
หน้าตาเขาเศร้ามากจริง
ผมกดไม่ทันจริงผมไม่ได้แกล้ง ผมกดไม่ทันจริงผมมัวจะกดเงยกดเงยกดเงยแล้วเลขก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้แล้วครับ
ครับผมผมที่ผมยิ้มเพราะพี่แบบพี่หนูเศร้ามาก
ดูหมองมากจริง
คำตอบคือยี่สิบห้าเหรอลูก ยี่สิบห้าใช่ไหมครับทีมงานครับ
เออ
ถูกต้องครับเก่งมากครับ
โอ้โหเก่งเลย
เข้าสู่ภารกิจสุดท้ายครับโจทย์นี้ สนุกมาก โจทย์สุดท้ายสนุกมากครับท่านผู้ชมครับภารกิจขึ้นมาครับ
เข้าใจคิดเนาะ
อุปกรณ์จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วครับพี่ป๋องครับผมรบกวนพี่ทางนี้ครับ
ได้ครับ
ขอเก้าอี้นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายโจทย์ก่อน
ครับผม
ว่าเกมนี้เล่นยังไงครับ
ได้ครับ
พี่นั่งตรงนี้ใกล้ลูกโป่งพี่กลัวลูกโป่งแตกไหมครับ
ก็ก็ขี้ตกใจครับ
พี่ไม่อยากให้ลูกโป่งแตก
ใช่ครับ
ปิ้นลูกปิ้นกลัวลูกโป่งแตกไหมลูก
ครับ
ผลประโยชน์ร่วมกันต้องทำอย่างไรก็ได้ให้ลูกโป่งไม่แตกโจทย์เกมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมีตัวเลขขึ้น พอตัวเลขขึ้นปุ๊บน้องต้องหาคำตอบให้ได้และถ้าน้องหาคำตอบได้ถูกต้อง ก่อนที่รถไฟไปชนลูกโป่งพี่ป๋องรอดน้องตอบได้สาธิตนะครับสาธิตนะลูกสาธิตนะ สองบวกสามบวกสี่บวกห้าเท่ากับ
สิบสี่ครับ
ถูกไหมลูกถูกครับไปลูกกดปุ่มครับกดปุ่ม
กดลูกกดลูกกดลูกเออเออ เก่งมากครับปริ้น
ลอยไปไหนแล้ว
เออ
อย่างเงี้ยครับ
ได้เลยครับ
อย่างเงี้ยครับน้องสนใจลูกโป่งที่ลอยขึ้นไปอยู่ เข้าใจกติกานะครับ
เข้าใจครับผม
ปิ้นลูกของจริงมันยากกว่านี้นะลูก ของจริงยากกว่านี้ปิ้นประจำที่ครับ พร้อมเข้าสู่ภารกิจนะครับ ขุน ทำไมเราเอาของขึ้นมาไม่ครบ
อ๋อขอโทษพี่ผมลงไปเอา
เอาของขึ้นมาไม่ครบ
อะไรอ่ะ
โอ้โห
ชี้ โอ้ กู
พี่ครับ ผมอยากให้พี่มีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจพี่พี่จับไว้มันจะอุ่นใจ
คุณซุปนะคุณไม่ใช่คนดีอ่ะ
พี่ พี่จะได้อุ่นใจมีอะไรกอดกอดพี่นอนกอดหมอนข้างไหม
กอดครับ
นี่แหละพี่แทนหมอนข้าง
มันไม่เหมือนกันนะ ครับผม
ปิ้นลูก ช่วยพี่ป๋องกันนะลูกนะปิ้นประจำที่ลูก
โอ้ย
พี่ป๋องพร้อม
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ปิ้นพร้อมลูกเตรียมมองจอนะครับ
ขี้ตกใจอ่ะ
โจทย์มาครับ เตรียมตัวนะลูก
หนึ่งร้อยหกสิบแปดครับ
วิ่งเลยลูกวิ่ง
ถูกครับกดลูกกด
เร็วลูกเร็วลูกเร็ว
วิ่ง
ลูกถูกต้องครับ
ลูกเร็วลูกเร็วลูกมากดเร็วลูก
วิ่งวิ่งกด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 
เร็วลูกเร็วลูก
เป็นลูก หนูว่าคิดเร็วแต่หนูว่ากดช้าดูหน้าลุงป๋องลูก
ครับ
ลุงป๋องแกลุ้นลูกหนึ่งร้อยหกสิบแปดถูกต้องใช่ไหมครับ
โอเค
ถูกต้องครับ
โอ้ย
เป็นลูกอีกข้อหนึ่งไหวไหมลูก อีกข้อไหวไหมลูก
ครับ
เหนื่อยยังลูกเหนื่อยยัง
โอ้ย
ได้
ยังครับ
ได้ไหมลูก
ครับ
ประจำที่ครับลูกโป่งมาครับ
เก่งมากลูกเก่งมากลูกอีกข้อเดียวลูก
ผมว่าเขาแกล้งคุณป๋องอะฮะ เด็กเขาตอบได้ตั้งนานแล้วเขาไม่เขาไม่เขาไม่แตะปุ่มแค่นั้นเอง
โอ้ ย
และนี่คือโจทย์ข้อสุดท้ายครับ
อือฮึ
เพื่อทำให้เกมนี้ ง่ายขึ้น คนดูลุ้นได้มากขึ้นพี่ขุนครับช่วยหน่อยครับ
ครับ
เฮ้ย
เอางี้เลยเหรอ
โอ้โห
ผมชอบผมชอบแนวคิดเขานะคุณซุปอ่ะเขาเป็นคนที่คิดดีนะ
เออ
พี่ครับมันจะได้ง่ายๆ
ครับ
เดินทางไม่ไกลมาก
อ๋อ
ประหยัดพลังงาน
ครับผมรักโลกไง
เป็นลูก
รักโลก
เรามีเวลาคิดน้อยลง
โอ้โห คุณซุป
แล้วโจทย์ข้อนี้ไม่ใช่บวกลบลูกเป็นโจทย์การคูณครับ
อุ้ยโอ้โห
โจทย์การคูณกับเด็กห้าขวบถือเป็นเรื่องที่ยากมากๆต้องมาลุ้นกันครับว่าน้องปริ้นซ์จะทำได้หรือไม่
เรากำลังท้าเด็กอนุบาลคูณนะครับ
ไหนลองสิ
ซุปไป
ข้อสุดท้ายลูก
ครับ
พวกเราครับกำลังใจให้กับน้องปริ้นหน่อยครับ
เก่งเอาสู้ๆลูกสู้ๆเป็น
ค่ะ
สู้ๆลูกสู้ๆลูก
คำตอบจะเยอะมากครับเป็นตัวเลขที่เยอะมากเพราะนี่คือหลักคูณนะครับ
ครับ
พี่ป๋องพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
เตรียมตัวนะลูก
ครับ
โจทย์มาครับ ปิ้นโจทย์
สามเก้าเก้าหกครับ
ถูกครับ
เร็วลูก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 
กดลูกกดลูกกด
เฮ้ย
เร็วลูกได้อะ เอ้ย
เมื่อกี้หนูตอบว่า สามอะไรลูก
สามเก้าเก้าหก
สามเก้าเก้าหกคำตอบครับ
เออ
ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
เก่งอะ
เก่งมากครับเด็กห้าขวบของเราน้องปริ้นครับ
คุณไงวะ
เอ้ยสุดยอดเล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 ยเก่งมากลูกเก่งมากลูก
ขอบคุณครับ
ทีมงานครับรับลูกโป่งจากพี่ป๋องด้วยครับ
เออได้ครับได้ครับเชิญครับ
ปริ้นลูกมา ท่านคณะกรรมการครับเป็นอีกหนึ่งวันที่เราได้รู้จักกับเด็กที่รักในการคิดคำนวณเลขครับวันนี้ได้รู้จักกับน้องปริ้นซ์รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกอายค่ะ <laughs> ใช้คำนี้ก่อนนะคะปรินซ์เก่งมากเลยลูก
ครับ
แสดงว่าหนูสนุกกับเลขใช่ไหมครับ
ครับ
นี่แหละลูกถ้าหนูอยากเก่งอะไรหนูสนุกกับมันแบบนี้นะแล้วฝึกซ้ำๆแบบนี้นะก็จะทำให้หนูเก่งได้ทุกเรื่องที่หนูอยากเก่งเลย
ครับ ครับ
แต่ต้องอย่าลืมขอบคุณใครรู้ไหม คุณพ่อกับคุณแม่
ครับ
ที่คอยสังเกตอะซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เพราะบางทีเราเราอาจจะละเลยความสามารถของลูกเราไป จนทำให้มองไม่เห็นว่าเขามีอัจฉริยภาพอะไร แต่นี้ต้องชื่นชมคุณแม่มากๆเลยที่ ที่เขาเห็นแล้วก็สนับสนุนให้ลูกของเขาไปสุดทางนะคะ อย่าลืมนะ สนุกกับมัน ซ้อมซ้ำๆ แล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของเรา โอเคไหมลูก
<laughs>
โอเค อันนี้คือรักคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหม
เป็น
โอเค ขอบคุณมากครับที่มาวันนี้ครับ
ท่านผู้การครับ น้องปริ้นซ์บอกพี่ๆทีมงานว่าเขาอยากได้ของเล่นเสริมทักษะ ชื่อว่า Marble Run ครับ นี่คือความฝันของน้องปริ้นซ์ครับ ทั้งสามท่านครับ
เราทั้งสามคนนะให้ ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ปริ้นลูกพี่ซุปบอกเล่าความสามารถของปริ้นในการชอบคิดเลขและคิดได้เก่งมาก ให้พี่ๆนมเปรี้ยวดัชมิลคิดทราบแล้ว พี่ๆเขาชื่นชมแล้วก็ภูมิใจในปริ้นมากลูก พอทราบว่าหนูอยากได้อะไรนะลูก พี่ๆนมเปรี้ยวดัชมิลคิดเขาเตรียมสิ่งนี้ให้กับน้องปริ้นลูก ปริ้นหันไปมองด้านนั้นก่อนลูก เดินหน้าสามเก้าครับ พี่ๆทีมงานครับ ขอความฝันให้น้องปริ้นจากนมเปรี้ยวดัชมิลคิดด้วยครับ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยแบบนี้เองเหรอ
ไหนอยากรู้คืออะไรอ่ะดู ลูกบอลเหรอเราก็ไม่เคยเจอ
ปริ้นรอก่อนนะลูก
โอ้ย
โอ้โห
รอก่อนนะครับ
โอ้โห
ปริ้นพร้อมไหมลูก
ครับ
หันมามองได้แล้วครับ นี่มาดูใกล้ๆมาดูใกล้
โอ้
จ้าจ้า อ้าปาก
โอ้โห
ๆนี่
หวอเลย
ปากค้างเลย
คือ เกมของเล่นเสริมทักษะ Marble Run คือเขาอยากเล่นมันจะมีลูกแก้วแล้วไหลๆลูกมาสนุกตรงไหนลูกปริ้น
เอาเหรอ
มันสนุกที่มันต้อง ต้องแบบว่าเป็นเล่นเสริมพัฒนาการครับ
เออนี่เขาอยากต่อยอดความสามารถนะครับแล้วก็มีนี่ด้วยลูกสนุกกับการหาความรู้เรื่องแผนที่โลก มี อุปกรณ์เกมทักษะให้หนูนะลูกบวกทุนการศึกษาให้ลูกด้วยจากพี่ๆนมเปรี้ยวดัชมิลคิดรวมมูลค่า สองหมื่น บาทจากนมเปรี้ยวดัชมิลคิดครับปริ้นลูกเห็นอะไรนี่ไหมลูก นี่ทีเด็ดเลยลูก นมเปรี้ยวดัชมิลคิดอร่อยสดชื่นกับทุกกิจกรรมที่หนูชอบเลยลูกมีวิตามินซีสูงช่วยดูแลระบบภูมิคุ้มกันแล้วก็มีโอเมก้าสามหกเก้าแล้วก็น้ำนมโคแท้มอบให้น้องปริ้นดื่มฟรีทั้งปีลูก
ค่ะ หนึ่งปีเลยครับ
อัจฉริยะพันจิ๋วคิดเลขเร็วของเราจากสุรินทร์นะครับน้องปริ้นครับเก่งมากลูก
โอ้เก่งจริง
ปริ้นมาลากรรมการก่อนลูก
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับลูก
บ
โอ
สวัสดีครั้บ
บ๊ายบาย
หนูอยากเห็นคันไหนลูกอยากเห็นคันเล็กหรือคันใหญ่ เชิญเลยครับ
โอ้เดี๋ยวไปซื้อให้ลูกเล่นมาดีกว่า
เห็นเข้าไปเลยลูก
เด็กห้าขวบอ่ะเออเก่งอ่ะ
คิดได้ขนาดนี้เร็วมาก
ผมผมว่าคนที่เราต้องชื่นชมด้วยคือคุณพ่อคุณแม่
ใช่แม่เขาว่า
จริงอ่ะ
เขารู้ว่าลูกชอบตรงนี้ไงเขาก็
ใส่ใจอ่ะใส่ใจ
นั่นแหละ
เขาก็ให้เวลาลูกแล้วก็พัฒนาทักษะตรงนี้นะ
ครับ อืม
แม่ช่างสังเกตอ่ะเออนี่
จริง
ผมว่าเด็กๆเนี่ยเราส่งเสริมเรื่องกิจกรรมนี่สำคัญมากแล้วโภชนาการก็สำคัญ
ดีอ่ะ ใช่
อืม
คือตอนนี้
มาก
Dutch Mill Kids เขามีสูตรใหม่ เพิ่มวิตามินซีสูงกว่าเดิม แล้วก็ตรงนี้มันจะช่วยดูแลเรื่องระบบภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกัน
อืม
มีโอเมก้าสามหกเก้า
โอ้โหอันนี้เยี่ยม
ลูกพี่อ่ะ
อ่า
เดี๋ยวทีมงานเตรียมไว้แล้ว
ขอบพระคุณครับ
เขาได้ไปแล้วนี่
เตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้ว
เขาได้ไปแล้วเขาเคยได้ไปแล้ว
ให้ได้เรื่อยๆสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ